คนที่ฟังอยู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วคะสำหรับจ๋าชีวิตเดินมาถึงช่วงอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ของขวัญที่เลือกให้ตัวเองในปีนี้ คือการพาตัวเองไปลองศึกษาแนวทางวิปัสสนากรรมฐาน และรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่มีค่ามากสำหรับการเริ่มต้นชีวิตวัย ยี่สิบแปด ปีทำไมถึงตัดสินใจไป ขอบอกก่อนว่าจ๋าไม่ได้ไปด้วยความ ทุกข์ร้อนใดๆทั้งสิ้นไม่ได้อยากไป เพราะหนทางหลุดพ้นจะไปเข้าถึงพระศาสนาอะไรแล้วเหรอ ไม่ใช่นะคะ จุดประสงค์หลักๆที่จะไปคือจะไปเพื่อ เรียนรู้วิธีการทำสมาธิที่ถูกต้องแค่นั้นเอง อย่างอื่นไม่ได้คาดหวังเลย ก็คลิปนี้ขอบันทึกเหตุปัจจัยต่างๆ ไว้เป็นไดอารี่ของตัวเองนะคะ แต่ขอยังไม่เจาะลึกในเรื่องของวิธีการสมัคร การกินการอยู่ที่นั่นเขาทำยังไง การปฏิบัติยังไง และจะได้ตกตะกอนอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอไว้เป็น อี พี ถัดไปนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะเดี๋ยวมาลงไว้ ขอเท้าความก่อนว่าก่อนเข้าคอร์สนี้ความรู้วิปัสสนาคือเป็นศูนย์เลย ปฏิบัติธรรมก็ไม่เคยเข้านะคะ แล้วก็คิดไปเองว่าการปฏิบัติธรรมก็คงเป็นการสวดมนต์เข้าไปอยู่ในวัด รักษาศีล การนั่งสมาธิก็คือการนั่งเฉยๆ ต้องพยายามไม่คิดอะไรเลยเนี่ยค่ะ ความรู้ทั้งหมดที่มีมาก่อนที่จะเข้าคอร์สอื่นใดจ๋าเป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วว่าทุกสิ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือมันมีเหตุแล้วทำให้เกิดผล เรื่องการได้เข้าวิปัสสนาครั้งนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ได้มีเหตุบังเอิญเลยค่ะ เมื่อนั่งลองทบทวนแล้วก็ลองย้อนกลับไปมองอ่ะ จริงๆจ๋าเริ่มรู้จักท่านโกเอนกาเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้วหรืออ่านมสอง ตอนนั้นจ๋าได้อ่านหนังสือของคุณนูดีวนิสาเรส หนังสือของคุณหนูดีเนี่ยจะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง พอคุณหนูดีก็ได้กล่าวถึงท่านอาจารย์โกเอนกาไว้ แต่ถามว่าจ๋าได้ไปศึกษาต่อไหม ว่าท่านคือใครหรือสอนอะไรก็ไม่ได้ศึกษาต่อ แค่ได้รู้ตอนตอนนั้นเลยว่า อ๋อ นี่นะ มีคนชื่อโกเอนกาบนโลกนี้ ปัจจัยที่สองก็คือเมื่อสามปีที่แล้วขับรถผ่านแล้วก็มันเห็นป้ายธรรมปุราโนเนาะ ฮะ นครศรีธรรมราชบ้านเรามีศูนย์แบบนี้ด้วยเหรอ นั่นก็คือเป็นครั้งแรกก็มีความรู้สึกก่อตัวเล็กๆในใจว่า อืม ถ้ามีเวลาอยากจะลองไป เข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ ตอนนั้นเข้าใจว่าเออเป็นการปฏิบัติธรรม ปัจจัยที่สาม ปีนี้เลยค่ะ ก็คือการได้ไปเกาะพะงันเมื่อประมาณเดือนเมษายนนะคะ คือทุกเช้าอ่ะมันจะมีคอร์สที่เรียกว่าวิปัสสนา แต่ไม่ได้มีคนมาสอนนะคะ คือแค่ให้เราไปนั่งสมาธิเฉยๆ ซึ่งคนที่รู้แนวทางนี้แล้วเขาก็รู้นะว่ามันคืออะไร แต่ตอนนั้นน่ะจะเข้าใจว่า อ๋อ ไปนั่งสมาธิเฉยๆ ก็ไปทุกเช้าก็ประมาณ สามสี่ วันนะนะคะ สิ่งที่ได้จากเกาะพะงันก็คือเราเข้าใจว่าวิปัสสนาเท่ากับการนั่งสมาธินานๆ นั่นเป็นครั้งแรกที่รู้ตัวว่า อ๋อ นั่งสมาธิเราสามารถนั่งได้เป็นชั่วโมงเลยเนาะ ถึงแม้ว่าในสมองเราอะจะคิดฟุ้งซ่านอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็นั่งได้หนึ่งชั่วโมง นั่นเป็นครั้งแรกที่เรารู้จักคำว่าวิปัสสนา และตีความไปเองว่าวิปัสสนาเท่ากับนั่งสมาธินานๆ ไม่ได้ไปหา Google อะไรต่อนะ แค่เข้าใจและรับรู้ไปเอง เหตุที่สี่ ปัจจัยที่สี่คือ ตั้งแต่กลับมาจากเกาะพะงันน่ะ หลังจากนั้นน่ะจ๋าก็เริ่มนั่งสมาธิ แต่ไม่ได้นั่งนานนะคะ ก็คือเช้า สิบ นาที เย็น สิบ นาที หรืออาจจะมีบางวันที่ฟิตฟิตหน่อย เย็นก็ครึ่งชั่วโมงแบบนี้ค่ะ แต่ไม่เคยนั่งถึงหนึ่งชั่วโมงเลย จากนั้นเรื่อยมาก็ได้ยินคนพูดถึงประโยชน์ของสมาธิโน่นนั่นนี่ แล้วก็มีคนเริ่มพูดถึงท่านอาจารย์โกเอนก้ามากขึ้นเนี่ยไปเข้าคอร์สท่านโกเอนก้ามานะโน่นนั่นนี่ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้ยินชื่อท่านโกเอนก้าบ่อยขึ้น บ่อยขึ้นแบบมากๆ ไปปัจจัยที่ห้า ได้ไปน้ำตกกระโรม อ่ะ พูดกระโรมเลยดีกว่า เพราะว่าศูนย์วิปัสสนาเนี่ยมันอยู่ทางขึ้นน้ำตกแห่งนี้นะคะ ไปเที่ยวน้ำตกแล้วเห็นศูนย์นี้ เราก็เอ๊ะ นี่ศูนย์นี้เราเคยเห็นเมื่อนานมาแล้วนี่ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เหรอ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมา Google เลยว่า ศูนย์ธรรมโปราโนเนี่ยมันคืออะไร ทุกสิ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ปรากฏว่าจริงๆแล้วศูนย์ธรรมโปราโนคือเป็นแนวทางการสอนของท่านโกเอนกา หลังจากที่เราเห็นดังนั้น ความอยากไปมันก็ก่อตัวในใจแบบเพิ่มทวีคูณขึ้นมามากๆ และส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ อ่า เวลาได้ ร่างกายได้ ใจได้ แล้วก็สมัครเลย รู้ว่าวิปัสสนามีวิธีการปฏิบัติหลายแบบ แล้วก็มีคนสอนก็หลายท่านด้วย แนวทางท่านโกเอนกาก็เป็นแนวทางหนึ่ง ตอนนี้ที่จะวางแพลนไว้แนวทางนี้ก็คือจะอยากไปลองศึกษาแนวทางอื่นดูด้วย สัก สองสาม แนวทาง เพราะว่าตอนนี้จะเหมือนเป็นแบบเบบีมากๆ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นมาเลย ในแนวทางนี้ ก็อยากจะไปลองแนวทางอื่นๆเพิ่มเติม แล้วค่อยตกตะกอนว่าตัวเองอะเหมาะสมกับแบบไหน เป้าหมายเราอะคือเป้าหมายเดียวกัน แต่แค่วิธีการไปจุดนั้นอะมันไปยังไง อืม คือวิธีที่เราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม อธิบายง่ายๆก็เหมือนกับเราจะไปเชียงใหม่ แต่เราจะไปด้วยแนวทางไหนอะ จะไปเครื่องบินหรอ จะไปรถหรอ หรือแม้แต่ไปด้วยการเดินก็ไปได้ ก็เปรียบเสมือนแนวทางแต่ละแนวทางค่ะ แนวทางนั้นอาจจะไปไว แนวทางนี้อาจจะไปช้า ซึ่งสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่ปฏิบัติว่า ตรงจริตกับแบบไหน ถ้าใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้ ใครที่เป็นรุ่นพี่ในแนวทางนี้สามารถแนะนำได้ ที่บอกว่ารายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวจ๋าจะทำ อี พี แยกแล้วกัน แต่คร่าวๆนะคะสำหรับการไปปฏิบัติแนวทางท่านโกเอนกาเพื่อคนที่สนใจและอยากไปหาเพิ่มเติมต่อ คร่าวๆเลยเนี่ยคือการปฏิบัติจะต้องเป็น สิบ วันนะ อยู่กับตัวเองที่แท้ทรู ปิดวาจา ห้ามพูดนะคะ คือไม่ต้องก้มหน้าตลอดเวลาแหละ แต่เราทำเหมือนคนอื่นเป็นอากาศธาตุอะค่ะ คือไม่สนใจใคร เหมือนเราอยู่คนเดียวแบบจริงๆ แต่มีกฎว่ารักษาความเงียบนะคะ ห้ามใช้โทรศัพท์ หนังสือ เขียนหนังสือก็ไม่ได้ ก็คือห้ามทำอะไรเลย นอกจากการไปปฏิบัติอย่างเดียวจริงๆ เอ่อ โทรศัพท์ไม่ได้เก็บไว้ที่เราด้วยนะคะ คือจะเก็บไว้ที่ศูนย์ตั้งแต่วันที่เราเข้าไปเลย แล้วก็จะได้รับกลับอีกทีหนึ่งก็คือวันที่เรากลับนะคะ อาหารวันละสองมื้อค่ะ เป็นอาหารแบบมังสวิรัติ ปฏิบัติตั้งแต่ตีสี่เข้านอนสามทุ่มนะคะ อันนี้คือหลักๆคร่าวๆ สิ่งที่เข้าไปศึกษาก็ขอแบบย่อๆนะคะ อานาปานสติกับวิปัสสนา สามวันแรกจะเป็นอานาปานสติ คือการเฝ้าดูลมหายใจนะคะ สอง การวิปัสสนาก็การไปสังเกตข้างในของตัวเอง วันท้ายๆนะคะ ที่จะเพิ่มมาในเรื่องของการเมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตา การขออโหสิกรรม การมอบความรักประมาณนี้นะคะ มีโพยด้วย <laughs> สำหรับจ๋าที่ไปโดยไม่คาดหวังใดๆเนี่ย กับผลลัพธ์ที่ได้ ถ้ามีสิบคะแนนจ๋าก็ให้สิบเต็มนะ ถึงแม้ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ได้ว้าวแบบเกิดอภินิหารอะไรขนาดนั้น แต่ความรู้ที่เราตกตะกอนและอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นการเปิดโลกเราอะมันเยอะมากๆ การที่เราได้ออกไปท่องเที่ยวก็ได้ตกตะกอนนะ ได้ตกตะกอนเยอะเลยเหมือนกันจากการออกไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ แต่จ๋าบอกเลยว่าการไปวิปัสสนาเหมือนการที่เราเข้าไปอยู่ในนี้จริงๆอะ ไปสำรวจเราจริงๆอะแล้วมันได้อะไรเยอะกว่าที่การท่องเที่ยวอื่นๆให้ไม่ได้ อยากให้ลองไปจริงๆค่ะ จริงๆไม่ได้เสียงเบาขนาดนี้นะ แต่ อี พี นี้อาจจะเบาๆหน่อยเนาะเสียง <laughs> ก็ อี พี นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนการไดอารี่ของจ๋าซะมากกว่าว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้จ๋ามาณจุดๆนี้มันคืออะไร ก็อาจจะเป็นประโยชน์มากน้อยไม่รู้ <laughs> อย่างน้อยคนที่มาเจอคลิปนี้วันนี้เรารู้จักกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ